สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ มาพบมาเจอกันแล้วกับหนุ่มนากาเซ มื้อนี้พาพี่น้องไปเลือกซื้อพันธุ์ไม้ครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยกันว่าพันธุ์ไม้มันสิมีอีหยังแหน่หลากหลายครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แปลงสวนทุเรียนครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย เป็นแต่ครับ อันนี้เพาะทุเรียนครับ ทุเรียนแบบบ้านๆ นะครับ เนี่ย เป็นปักไว้ขายแบบนี้เลยครับพี่น้อง น่าสนใจดีครับ อันนี้ผมก็ไปสอบถามมาหลายสวนนะเหมือนกันครับ หลายสวนก็เลยมาศึกษาไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ สวนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอพรหมคีรีครับ อำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ข้ามเขตจากอำเภอท่าศาลามานิดเดียวครับ มีแต่ต้นทุเรียนครับอันนี้ ต้นทุเรียนครับ สวนเล็กๆ แต่ว่านี่นะครับ ที่แรกผมก็ว่ามันอย่างเขาเจ้าเพาะแบบนี้นี่ครับพี่น้อง ใส่ดิน ขี้บักพร้าว ฟางเนี่ยจังหน่อย มีฟาง มีขี้บักพร้าวนะครับ เพาะเต็มไปหมดเลยครับ นี่ครับ เป็นทุเรียนนี่ครับ นี่ครับ เพาะยอดมันขึ้นมาครับ ทุเรียนบ้านครับนี่ ถ้ามันโตขึ้นมาก็เอาไปติดตาสักหน่อยครับ ติดตา ทุเรียนบ้านครับ โอ้ย เป็นตัวหนอนเลยพี่น้อง แดงจึ่งขึ่งครับ แต่ก็เอามาลงเพาะชำในแบบนี้ครับ คักอีหลีครับพี่น้อง ก็เลยมาซื้อว่าจะเอาไปปลูกนะครับ จะได้ผลบ่ได้ผลต้องศึกษาอีกเยอะครับพี่น้อง อันนั้นอีกแปลงหนึ่งครับ เอาลงแบบนี้แล้วก็มันก็จะขึ้นนะครับ ต้นทุเรียนนี่ครับ ต้นทุเรียน คือแถวนี้ก็คือระดับเกือบต้นๆ ของประเทศครับ อำเภอพรหมคีรีครับ นะครับ ป้ายมันนี่ ป้ายอำเภอท่าศาลานะครับ นะ อำเภอท่าศาลา นบพิตำไปตั้งตรงโน้นครับพี่น้อง นบพิตำ พรหมคีรีครับ ผมมาครับ นี่เลยครับ ขวัญใจครับ นี่ครับ ที่โยมานี่ครับ มาสวนเกษตรต้นทุเรียนนั่นนี่ครับ คุณนะครับ
เอาอย่างนี้ เอาไว้ต้นมันใหญ่กว่านี้นะ
ครับ
ลอกเปลือกไม่ต้องนั้น เอาเปลือกออก
ครับ
แกะแต่เปลือกมัน เนี่ย
อ๋อลอกแต่เปลือกออก
ลอกแต่เปลือกออกให้มันมีเนื้ออันนี้ต้นมันไม่สมบูรณ์
โอเคครับ
แล้วก็เราเอาอันนี้
อ๋อ
อันนี้ตัดก้านหมดนะ
อ๋อ
ตัด ใบหมดเลย
ครับ
แล้วเราก็ปาดอย่างนี้ มีดมันไม่คม
อ๋อ
ต้องใช้มีดคมๆนะ
ครับผม ได้
ใบมีดแป๊บเดียวเลยแล้วก็ เอาไปเสียบไปอย่างนี้ แล้วมี เอาไปอย่างนี้
ครับ
แล้วผ้าเทปใสพัน เดี๋ยวพันให้ดู
ครับผม ครับวิธีการติดตาครับติดตาหรือ ติดกิ่งทุเรียนครับเราจะลอกออกประมาณนี้นะครับไม่ต้องลอกออกหมดครับลอกเปลือกออกมาครับ เนี่ยพี่น้อง มันเป็นท่า ทุเรียนครับดูในสวนครับ สวนครับอันนี้ผมก็มาอีกสวนหนึ่งครับอันนี้ สวนใหญ่ครับดูวิธีเขา ติดตาติด นะครับก็ ติด
ถ้าเรียนต้นใหญ่นะ
ครับ
ต้องทำแบบนี้
ต้องใช้เหรียญต้นใหญ่นะครับท่านผู้ชม
ใช่
ต้น
<laughs> นี่แหละต้องเอาเรียนต้นใหญ่
อันนี้ต้นเล็ก อันนี้ต้นสาธิตเฉยๆครับอันนี้
สาธิตเฉยๆ <laughs> เนี่ย ทำแบบนี้ ห่อให้มิดเลยไม่ต้องให้เหลือไว้
ติดพออยู่อันนั้นน่ะจริงๆอ่ะเอาได้นะครับ
แหมมันไม่เข้าอ่ะ ห่อให้มิดแบบนี้
ครับผม ให้มิดปลายเลยใช่ไหมครับเนี่ย
เมื่อมิดปลายเลยมิดปลายเลยเนี่ยไม่
อ๋อ
ให้เหลือไม่ให้น้ำมันเข้าอ่ะ
โอเคครับ
พันสองรอบอ่ะพันรอบนี้แล้วก็เอาลงมาอีกครั้งมาผูกไว้ตรงนี้
โอเคครับ แล้วทีนี้เอาอะไรมาอันนั้นไหม
นะ ไม่ต้องแล้ว
แค่นี้เลยใช่ไหมครับ
แค่นั้นเลยเราพันมาแบบนี้22 วัน ถ้ามันติดมันจะสดชื่นอยู่แต่ถ้ามันไม่ตายมันจะดำถ้ามันตายมันดำเนี่ยต้นหน้าอันนี้
อ๋อ โอเคครับ
ทำให้เปลือกมันก็จะหนาเราจะลอกไม่เป็นไร
โอเค
อันนี้เปลือกมันบางเรียนมันไม่สมบูรณ์
โอเคครับมีสาธิต
นะต้นนี้ไม่ต้องตัดมัน
ครับ
เว้นไว้อย่างนี้ไม่ติดเราทำใหม่
อืม
คือไม่ติดเราทำใหม่เราไม่ต้องตัดถ้ามันตัวนี้ติดแล้วเราตัดได้
ค่อยตัด
นะค่อยตัดตัวนี้ตัดตัวนี้ติดแล้วเราแกะพอเราแกะมันจะแตกยอดขึ้นมา
ครับ
เราตัดอันนี้เลย
อืม
นั่นน่ะไม่ยาก
โอเคครับนี่วิธี แต่งยอดใช่ไหมครับหรือว่าวิธี นี่ไงครับที่เขาทำใช่ไหมครับอันนี้
ไอ้นั้นที่เขาทำเขาเสียบยอด
เขาเสียบยอด
คือ นั่นแหละเรียมเสียบยอดต้องต้นอ่อนอย่างนั้น
อันนี้เสียบยอดครับอันนี้เขาเรียก
เสียบยอด อันนี้แปะข้าง
แปะข้าง สมมุติว่าเอาทุเรียนบ้าน
ทุเรียนบ้าน
ปลูกขึ้นมาแล้วอยากได้หมอนทองเราเอา
เอาหมอนทองมาเสริมเมื่อตรงนี้
ทองมาใส่ โอเคถ้าอยากได้ชะนีเอาชะนี
เอาชะนีใส่
โอ
อยากได้มูซันคิงเอามูซันคิงมาใส่
้ เอา สังคิงใส่โอ้
คือได้ทั้งนั้นเลยไม่ว่ายี่ห้ออะไร
โอเคครับ
ก้านยาวก้านอะไรก็ได้ทั้งนั้นเลย
การ เขาทำแบบนี้กันนะครับ
ครับ นั่นแหละก็ทำแบบนี้
ต้นประมาณนี้ก็ทำได้แล้วใช่ไหม
นี่ต้นขนาดนี้
ครับเนี่ยครับประมาณนี้
เนี่ยต้นขนาดนี้เลย
เนี่ย
ทำได้แล้ว
ทำได้
นี่ต้นขนาดนี้ไปปลูกไว้ปีเอาต้นเรียนนี้ไปปลูกไว้ปีครึ่ง
แล้วสมมติ ครับ
ปีครึ่งได้แค่นี้เลย
อืม
แล้วก็เสียบ พอได้หนึ่งพอตัดได้1 ปีมันจะขึ้นสูงเลย
ครับ นี่อันนี้ลุงเอาอะไร
อันนี้เสียบยอดอย่างเดียว
เอาหมอนทองเสียบแล้วใช่ไหมครับหรือว่า
อันนี้ยัง
อันนี้
อันนี้ยังเป็นต้นกล้าอยู่
อ๋อยังเป็นต้นกล้าอยู่ครับอันนี้ต้องโตให้โตขนาดนี้เนาะ
ไม่ได้ นี่ทำได้แล้วถ้าทำเสียบยอดเนี่ยนี่ ต้นนี้ทำได้แล้วถ้าเสียบยอดนะ เนี่ยเสียบยอดเนี่ย ต้องให้ต้นอ่อน มันจะติดเร็ว
ครับ
นี่แหละเสียบยอดผ่าเลย ตัดตรงนั้นแล้วก็ผ่าแล้วก็ไพร่ไอ้นกสองข้างแล้วก็เสียบไป
อ๋อเสียบ แล้วก็
แล้วก็เอาถุงพลาสติกคลุม
ส่ง
ผูกไว้
เอา อ๋อผูกไว้ โอเคครับ จะมาดูสวน
ได้
ครับ บรรยากาศมาดู ครับ สวนเล็กๆต้องไปดูอีกหลายสวนอยู่ครับพี่น้องมาเลยชอบกันครับพี่น้องนะครับทุเรียนบ้านครับเพาะพันธุ์ วิธีเพาะพันธุ์ทุเรียนลองกอง มีหมดครับ เงาะก็มีครับ เงาะซื้อไปแล้วครับ <laughs> ผมซื้อไว้แล้วครับวันอาทิตย์เดี๋ยวค่อยมาเอาครับวันนี้ ซื้อไว้ ยอมนะ ซื้อเงาะ ขอบคุณมากครับลุง
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ลองกองว่าถ้าจะเอาค่อยมาเอาวันนู้น
ครับ มาอีกส่วนหนึ่งนะครับพี่น้อง ส่วนนี้ก็อยู่ข้างนี้อันนี้อยู่ อู้นะครับพี่น้อง สุดยอดดีครับ มาอีกส่วนหนึ่งครับมีแต่ต้นทุเรียนครับอันนี้หมอนทองครับพี่น้อง200ครับต้น ลงดินได้เลยครับ ต้น200เลยนี่ครับพี่น้อง ต้น200 บาทเราก็มากับคนเดิมนะคะ สาวสวนทุเรียนค่ะสาวน้อยสวนทุเรียน น้องขวัญครับ นะครับ โอ้พูดได้พี่น้อง เต็มเม็ดเลยครับแบบ เป็นลาย พันต้นนี่พี่น้องพี่ได้อันนี้หน่อยครับ ผมเคยเอาซื้อจากที่นี่เลยครับไปปลูกแต่มันก็ขึ้นดีอยู่ครับแต่ว่าเป็นติดตาให้แล้วเรียบร้อยครับ ผมเอาไปตอนนั้นต้นประมาณนี้แหละครับก็เลยกลับมาเบิ่งอีกครับเพื่อจะเอาขึ้นเมื่อนำ เพื่อมัน อะไรครับช่วงนี้บ่ได้ตกงานอยู่ครับ3 เดือน 4 เดือนก็ได้จะกลับบ้านนะครับก็เลย มาหาเบิ่งพันธุ์ทุเรียนขึ้นไปปลูกนำพันธุ์เงาะแน่บักล่องกองแน่ หลายๆอย่างครับไปปลูกใส่หัวไหล่ไปหน้าเฮาเนี่ยนะครับ บางทีเผื่อมันให้ <laughs> พอผมเคยเอาเงาะขึ้นไปปลูกนะครับ มันให้ผลผลิตเลยครับ3 ปี ก็ได้มาเบิ่ง อันนี้ของแท้เลยพี่น้อง แบบเอามาในสวนเลยครับ มาอยู่ใน แบบเขาจะแต่งกิ่งแต่งตาทาบกิ่งให้เรียบร้อยเลยสามารถเอาลงดินแล้ว ให้ผลผลิตเราได้เลยครับ ราคาก็อยู่ที่ อันนี้ นี่ครับมันมีหลายราคาครับ150 200 300 250ก็มีครับ เดี๋ยวที่เขามาเบิ่งใหม่อยู่ครับ นี่ครับหมอนทอง200ครับพี่น้อง หมอนทอง200นี่
นี่ยัง
เงาะ
ไม่ใช่นี้ ตอนที่เรามาน้องเขาท้องอยู่นี่ไงลูกเขา อย่าวิ่งอย่าเลย
อันนี้70 บาทครับต้นหนึ่งครับต้นเงาะ เมื่อกี้ผมไปเอาอยู่ต้น50 บาทครับพี่น้องมาอยู่ที่70 บาทได้นี่ครับต้นนี้สามารถไปปลูกแล้วฟังนะเป็นลูกเลยครับ
ได้เกี่ยวมั้ง บ้านกับมันตอนนี้อยู่แล้วจ้ะ มันเพลงมาในก้นกัน
ครับ
มาหลังบ้านไม่ฮิตแต่ต้นใหญ่มาก
จะเอาเป็นปลูกนะครับเอามึงเงาะนี่แหละครับเอาทุเรียนน้ำ
บนมดแต่ตอนเรามาเอาอันไม่ถึงนี้ไม่มี
ครับ
โอ้มด บางที่มันเป็นอะไรแต่บางรถ โอ้มด
อันนี้ต้นหนึ่ง250ต้นใหญ่ครับ สามารถ เอาลงปลูกได้เลยใช่ไหมครับนี่ นี่ครับ ต้นใหญ่เท่าหัวใหญ่เท่าหัวแม่มือเลยครับต้น สูงเกือบท่วมหัวนะครับ เพื่อนไม่ค่าน้อยก็ได้ครับ ผมเคยมาซื้อเอาอยู่ครับตัวนี้ ซื้อไป นี่ครับ สวนเขาเจ้าโอ้ยนี่ครับ ซื้อมาต่อเอานี่แหล้วเมื่อปลูกครับพี่น้องมันจึงดูแลง่ายมันทุเรียนมันดูแลยากครับเอาบะเงาะนี่แหละเมื่อปลูก2 ปี 3 ปีก็หมากอ้นต้นเอ็นเต้นนะเดี๋ยวนี้ครับ3 ปี ไปปลูกเสียวขึ้นเมื่อปลูก น้ำครับใส่รถเมื่อน้ำ เพราะผมเคยเอาไปปลูกแล้วมันขึ้นดีๆครับอันนี้เห็นมันได้ผลผลิตดีๆก็เลยอยากได้เมื่อครับหาใส่เป็นหัวเป็นห้าวใส่ข้างๆบ้านไว้ก็ได้ อยู่ได้กินครับอันนี้มะงอนี่แน่นอนดีๆครับขึ้นดีๆแต่ทุเรียนนี่มันต้องดูแลยากอีหลีครับพี่น้องต้องเก่งอีหลีพร้อม ความเชี่ยวชาญก็เก่งพอไอ้ล่องกล่องหรือเปล่าก็ไม่รู้ เป็นแถวพี่น้อง อันนี้ ไปสวนก่อนเพิ่นสอนวิธีติดตาเนี่ยเพิ่นติดตาไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ลักษณะมัน ติดตาเนี่ยครับนี่ครับ รอยแยกเป็นรอยพาก่อน อันต้นขึ้นมาเนี่ยก็พา ก็เสียบจุ๊บเข้าไปครับผ่าเทปพัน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 นะครับ พันไว้20 กว่ามือแต่เกือบ เนี่ยแต่ติดตาอันนี้มันขูดออกกันนี่ครับ ขูดแล้วก็เอานี้มาทาบตัวนี้มันขึ้นแล้วเพิ่นก็ตัดออกกันนะครับเนี่ย ก็เลยโอ้ก็ลอง อยากเฮ็ดอยู่ครับ เริ่มอยากเป็นชาวสวนแล้วแหละครับ <laughs> เรามาเรียนรู้ไว้ครับ เป็นที่เฮากัน ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปได้ครับ จากพ่อค้ามาเป็นชาวสวนได้พี่น้องเอง ก็ได้มาหัด เรียนรู้ไป เพื่อโควิดนะครับ เดี๋ยวค่อยเข้ามานะครับ มาสอบถามรายละเอียดครับ